กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผีบ้าโฮมสแต็กนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนี่แหละครับ น้ำข้าวปุ้นนะครับ สูตรฟ้าวนะครับ ไม่รีรอครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ การทำกันเลยครับ ว่าทำยังไงบ้างครับ ผม ไปกันเลยครับ มาขั้นแรกคือการโขลกพริกกระเทียมกระชาย แล้วก็ขิงใส่ด้วยกัน โขลกจนละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราแกะไว้นะครับ ปลานี้เราต้องนำไปต้มก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแกะนะครับ เนื้อมันถึงจะหลุดออกนะครับ อย่าแกะสดนะครับ เดี๋ยวเนื้อมันจะเปื่อย แล้วก็ตำให้เข้ากันให้ละเอียดนะครับ เมื่อเนื้อปลาของเราละเอียดแล้วเราก็จะนำไปลงในหม้อนะครับ น้ำร้อนที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับที่เราตำมาเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เป็นการล้างครกนะครับ เสียดายนะครับ เนื้อปลา จากนั้นก็ทำการคนนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ทิ้งไว้นะครับให้มันเดือดนะครับ แล้วเราก็มาทำการปรุงรสนะครับ ใส่ปลาร้านะครับหนึ่งทัพพี ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะครับ ถ้าเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นผงนัวนะครับ ใส่ไหนแสบไหนใส่หลายแสบหลายครับ เกลือครับ ใส่ลงไป น้ำปลาครับ เมียงใส่หัวเกียร์ใส่น้ำปลาเป็นไตแล้ววันที่นี่ เอาต่อไปต้มให้เดือดครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นผักที่เราจะใช้ในการใส่ในหม้อนะครับ หรือว่าจะใช้ในการกินด้วยก็ได้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการเด็ดใบมะกรูดนะครับ เพื่อที่จะใส่ลงไปในหม้อเพื่อเพื่อ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ จึ๊บ แล้วเราก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน อ้าว ไม่คนเฉย หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมนะครับ โอ้โห ดูครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังมือนะครับ ถ้าใครทำไม่เซียนอย่าทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ อนุญาตให้ใช้เขียงได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อหั่นลงไปแล้ว เราก็ทำการคนนะครับ ให้เข้ากัน ก็จะถือว่าเป็นเสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำขนมจีนของเรา นี่ครับ น้ำเนื้อปลาข้นๆนะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถทำตามได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ช่องโฮมสแต็กด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ